ลูเซโลถูกฟันไปหลายแผล และเขาก็ยอมถูกแทงเพื่อให้อากินลุกขึ้นมาจัดการกับมัน ไฟที่เริ่มไหม้ไปทั่ว เอเลนาพยายามส่งเสียงขอความช่วยเหลือ อากินก็ฮึดสู้กับชายสวมหน้ากาก และในที่สุดเขาก็จัดการมันได้ จากนั้นอากินก็จุดไฟโยนตามลงไป ถังน้ำมันด้านล่างติดไฟ ชายสวมหน้ากากโดนไฟคลอกอยู่ในนั้น พออากินจะเดินกลับมาหาเอเลนากองไฟมันก็ล้มทับบังหน้าเขาไว้ เอเลนาจึงตัดสินใจทุบตู้มนุษย์ทดลอง ให้น้ำมันไหลลงมาดับไฟบางส่วน นักดับเพลิงได้ยินเสียงตะโกนของเธอ พวกเขาจึงสามารถช่วยทั้งคู่หนีออกมาได้สำเร็จ ระหว่างที่ทั้งคู่ถูกช่วยออกมาอยู่ที่รถพยาบาล พ่อกับลูกก็ได้เจออีกครั้ง อากินเห็นว่าหีบจำนวนมาก ถูกคนเอาออกมาจากโรงแรม ในหีบสีแดงก็มีหน้ากากของเจ้าฆาตกรอยู่ แต่เขากลับไม่เจอศพของมัน เวลาต่อมา อากินก็ได้มาตามเจอตัวของฆาตกรนักสะสมที่บ้าน เขาสืบจนรู้ว่า